หมายมุ่งสร้างสีดอกไม้ ใจไม่คิดอะไร อยู่ต่อไป เพื่อมวลพฤกษา กลีบใบ ไม่เคยไร้ค่าช่วยกันสร้างสาชีวิตให้งาม ใจไม่คิดอะไร อยู่ต่อไป เพื่อมวลพฤกษา กลีบใบ ไม่เคยได้ค่าช่วยกันสร้างสาชีวิตให้งาม
แม่บ้านทั่ว
เป็น นิมิตหมายอันดีที่คอนเสิร์ตใหญ่ๆจะได้มาจัดให้ท่านได้ดูกันอีกนะครับขอบคุณครับ
เขามอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหนจะไกลจะไกลจนสุดขอบฟ้า มอบความหวังดังดอกไม้พลีสดสวายอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ช่วยร้องหน่อยสิครับดวงตะวัน ทอแสง มิทอให้แรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานโท ดวงตะวันท แสง มิท้อให้ร่างอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานโทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสอบสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดูดกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้ทุกทุก คน
ครับก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นดอกไม้จากพี่หงานะครับซึ่งเป็นศิลปินอาวุโสคนหนึ่งนะครับ ลองมาดูซิว่าพี่หงาจะคุยอะไรกับท่านนะครับ
คงไม่มีอะไรมากหรอกครับดีใจที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับ Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม คนตก
มันไม่ตกแล้วนี่ไปขุดเอาเอาเอาท่อมาทำบ่อแล้วดีดีมากเลย ว่าไงอาจารย์
Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ล้ำลึกลีลาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยหน้ ว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย
แล้วใครจะรัก กัน
แม่ ถ้าฉันรู้ว่าตาเสียงดีอย่างนี้นะฉันจะให้ไปอ่านข่าวทีวีตั้งนานแล้วนะ
อย่าแซวอย่าแซว ใช่ใช่
Made in Thailand แขวนแฟนเข้าใจ
เสียงดี
ผลคนไทย
โอ้อ่านบทความ
ใช้เองทำเองตัดเย็บเสื้อผ้ากางโกงจุงเกงกางเกงยีน
ไหน
แล้วส่งเครื่องบินไปส่งเข้ามาคนไทยได้นาฝรั่งมาค้าได้เงิน
เอฟดี
Made in Thailand ก็แขวนตามร้านค้ามาติดป้ายติดตรา Made in Japan
เฮ้ยเดี๋ยวลำโพงก็
ขาย ขาขายดีมีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนทันสมัยมาจากแมกกาซีนเขาไม่ได้หลอกเรากินแต่เรานั้นหลอกตัวเอง
แม่เหมือนไมเคิลแจ็คสันเลยไหม
ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับมีความหมาย ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยมีความหมาย คนอีสานมีความหมาย ทุกคนมีความหมาย สวัสดี ไม่มีใครคนใดหัวใจดวงใด ไม่มีความหมาย ต่างมุ่งหมายตามสายทางเดิน คนเอ๋ยคนเอ๋ยคน ต่างก็รู้อยู่ ใจของใครก็รู้รู้ใจ ไม่แตกต่างกัน จะมีใครคนใดหรือใจดวงใด อยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอ เรื่องราว คนต่างใครต่างคน ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดินดิ้นรนหาความ
น้ำเอ่ยน้ำใจ